โอเค 3 2 1 action สวัสดีครับก็อยู่กับผมคนเดิมก็ฝากติดตามช่อง RELAX FAMILY ตามช่องปื้ม X2 แล้วก็ช่อง Relax CH แล้วก็ติดตามช่องนี้ด้วย RELAX FAMILY หรือว่าถ้าใครหาอีก2ช่องไม่เจอก็ช่างมาแหละไม่ต้องติดตามถ้าหาไม่เจอ ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ผมถ่ายวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายนปี 2567 ปี 2024 นะครับโอเคก็คลิปนี้จะมาพูดว่า เมื่อไหร่หนังเรื่องพี่เนนจะลงทำไมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย และเมื่อไหร่เพลงขี้โม้จะลง ผมต้องบอกกันเลยว่า หนังเรื่องพี่เนนเนี่ยเราไม่ได้ทำต่อแล้วนะครับ แต่คลิปที่เราถ่ายหนังเรื่องพี่เนนเนี่ยที่เราถ่ายไว้เราจะไม่ลบคือเราจะเก็บไว้แบบเป็นนั่นแหละ เก็บไว้เป็นความทรงจำนั่นแหละขอ spoil ก่อนเลยว่าจะมีหนังเรื่องใหม่ครับแต่ไม่ใช่เรื่องพี่เนนแล้วนะแต่ผมยังไม่บอกชื่อก่อนว่าชื่อเรื่องอะไรเพราะผมยังไม่รู้ spoil ไว้ก่อนเลยว่าจะมีหนังเรื่องใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายตอนไหนแต่ว่ามีแน่นอนครับรอติดตามเลยส่วนเรื่องเพลงของปื้ม X2 เนี่ยก็คือปื้ม X2 ก็คือน้องของผมนี่แหละเพลงของปื้ม X2 ชื่อว่าเพลงขี้โม้นะครับ
ขี้โมขี้โมน้องอยากขี้โม ขี้โมขี้โมขี้โมนี่
ทำไมไม่อัดเพลงต่อให้เสร็จก็คือ2 อาทิตย์ที่ว่าปิดเทอมมาเนี่ยเราอัดเพลงแล้วแต่เราอัดไม่จบเราอัดได้แค่ตัวอย่างเพลงครับก็คือตอนเนี้ยปื้มเขากลับไปเรียนที่เกาะสมุยบ้านผมมีอยู่2หลังก็คือบ้านที่ดอนสักกับบ้านที่เกาะสมุยปื้มเขากลับไปเรียนแล้วก็อาจจะได้ถ่ายน่าจะตอนปิดเทอมเลยก็หลายเดือนหน่อยนะครับก็หลังจากเพลงปื้มแล้วก็จะมีเพลงผมอันนี้ขอ spoil ไว้นะว่าจะมีเพลงผมด้วยชื่อว่าเดินไปเรื่อยๆไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าผมจะทำอีกหนึ่งเพลงไหมเพลงผมนะชื่อว่าคืนที่ไม่มีดาว สองเพลงนี้แหละคือของผมแล้วก็เพลงปื้มเพลงหนึ่งคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่มาบอกว่าหายไปไหนทำไมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย แล้ว ทำไมพี่เนนไม่ค่อยได้ลงเลย แล้ว เพลงของปื้มไม่ได้ลงสักทีคลิปนี้เป็นคลิปมีสาระแต่ถ้าคลิปไร้สาระก็ รอดูได้เลยต้องมีปื้มแน่นอนครับต้องมีปื้ม X2 ครับคลิปไร้สาระก่อนอื่นนะครับก็ก่อนที่จะปิดคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง RELAX FAMILY และก็ช่องปื้ม X2 และคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันในเด็กกระโปรง